สวัสดีครับ สวัสดี หมู่พวกกัลยาณมิตรเด้อ ทรงประดิษฐ์บุญภาครับ ทรงประดิษฐ์คนโก้สุริโยบ้านทาแต่งตัวตัวโกโก้เงินสิใช้ก็บ่มีมาอีกแล้วพะนะ <laughs> ครับสาธุในบุญบารมีขององค์ปู่ชัยมงคลเนาะ องค์ปู่ชัยมงคลนาคราช มื้อนี้ขึ้นอาสมพี่น้อง ก็เลย ไอ้อัดวิดีโอ ถามข่าวถึงพี่ถึงน้องกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงทุกคู่ทุกคนใน ชาวหมู่เฟซเนาะ ไอ้ก็อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนอยู่เนาะ การคนเราดำรงชีพก็ธรรมดาล่ะครับ มีครอบครัวทุกผู้ทุกคนก็แสวงหา แสวงหาเพื่อเลี้ยงครอบครัว เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย แล้วก็ การใช้จ่ายของชีวิตประจำวันของเราก็ ค่าของมันก็แพงขึ้นคุมื้อนี้ การใช้จ่าย การหาหรือการใช้จ่ายมันบ่ balance กันเนาะ เอา ก็ขอให้ทำการทำงานก็ขอให้ เจอแต่สิ่งที่ดีๆ เออ เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้ก็ขอให้พวกหมู่พวกทุกคนก็อยู่ดีมีแรงเด้อ การทำมาค้าขาย ไอ้ภารกิจหน้าที่ของพวกกันทั้งหลายก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จ มุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จสำเร็จเด้อ การเฮาที่คิดส่วนใดที่ว่ามันดี ตื่นขึ้นมาแล้ว หนึ่งจิตใจเฮาดี วาจาเฮาดี และใจทั้งเฮาดีนี่มันก็สิดีเบิดในการทำงานและก็ ไอ้ เลี้ยงชีพของเราทุกมื้อทุกคนเนาะ ต่างมีภารกิจต่างมีหน้าที่ ทุกๆคนต้องมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวหรือต่อตนเองของเรา คนเรานี่คันเจ้าของบ่รักเจ้าของก่อน แล้วผู้ใดล่ะสิมารักเรา ตนแลก็เป็นที่พึ่งของตน คนเรานี่คันเราว่าร่างกายเราบ่ดีหรือสิ่งใดที่มันบ่ดี เราก็ตัดออกจาก ไอ้ชีวิตของเรา หนึ่งคันว่าเออเหล้ายาบุหรี่อะไรทุกอย่างที่มันไม่ดีอะ เราก็ตัดออก ตัดออกแสวงหาแต่สิ่งดีๆเนาะ ถ้าเราแสงแสวงหาแต่สิ่งดีๆหนึ่ง เพื่อนก็จะดี เออบ่แม่นว่าหมู่บ่ดีแล้วบ่เว้านำมันเดะ มันเป็นทุกคนต้องมีวิบากกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกัน อยู่ร่วมสังคมมันก็มีดีมีชั่วเป็นธรรมดาเป็นจิตจลักษณะของคนและบุคคลและนิสัยคน นิสัยกับสันดานบ่คือกันเดะ <laughs> แต่บางสิ่งบางอย่างเราเลือกที่ว่าจะคบ หรือไม่คบ มันอยู่ที่ใจของเราไม่ใช่อยู่ที่การกระทำหรือการวาจาของเรา การที่อยู่ร่วมสังคมคือการคนเราบางเทื่อซังหลายก็ต้องได้เว้านำเขา แต่บางสิ่งบางอย่างมันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ ความรักโกรธโลภหลง เป็นสิ่งธรรมดา แล้วก็เกิดแก่เจ็บตายของเราก็เป็นสิ่งธรรมดา คนเราเกิดมาก็ต้องมีดับ มีเกิดก็ต้องมีดับ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีไข้ คนเราไอ้ก็ต้องซื้อไอ้อาศัยศีลล่ะ ศีลาคือศีลเป็นใหญ่ ธรรมดาล่ะ คนเรารักษาศีลภาวนาสมาธิ มันจะเกิดมงคลกับชีวิตและครอบครัวของเรา อ่าก็ลองให้ทำทำเบิ่งเด้อคนเรา อั่นบ่เชื่อน้อยก็ให้เชื่อหลาย ถือว่าเป็นแนะแนวทางในการสวดมนต์ภาวนา สมาธิ การรักษาศีล คนเราเกิดมาแม่นบ่รักษาศีลได้ครบทุกข้อก็ขอให้เลือกที่ว่าเราข้อไหนเราที่มันสิมาเกิดความสำบายอกสำบายใจแก่ครอบครัวของเราก็เลือกปฏิบัติไปทีละข้อแต่ละข้อ คนเราก็ศีลก็มีหลายข้อเนาะ เราก็บ่แม่นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า แต่ว่าคนเราก็มีศีล ให้ขอให้มีศีลกันทุกคน มีศีลนี่มีกันได้เบิดทุกคน แม้ตั้งแต่เรารู้จักความมา ศีลข้อห้าถึงข้อห้า ศีลข้อหนึ่งถึงข้อห้า ลางเทื่อก็ศีลข้อหนึ่งถึงข้อสิบแล้วแต่คนเราสิรักษาศีลคืออย่างสงฆ์องค์ชีเพิ่นเนาะ คณะสงฆ์องค์ชีเพิ่นก็รักษาศีลแปด ศีล ศีลแปด ศีลห้า หลายศีลแล้วแต่บุคลากรหรือแล้วแต่ตามสถานะบางสิ่งบางอย่าง ลางเทื่อพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็รักษาศีลก็สูงคนเรา เพราะเพิ่นเป็นในพระพุทธศาสนา เป็นสงฆ์ของสาวกของพระพุทธเจ้าเพิ่น พวกแม่ชีเพิ่นก็รักษาศีลอีกศีลหนึ่งเนาะ กับพวกเราชาวบ้านธรรมดาสามัญชน แล้วก็ไอ้อยู่ทำมาหากินการเลี้ยงชีพการประกอบอาชีพของเราทุกคนก็อาศัยศีลคือกัน ในการวาทศิลป์ในการค้าขาย ในการที่เว้าวาจากับคนเราการค้าขายนี่มันก็เกิดจากศีล ศีลหยัง ศีลการพูดการจา การวาทศิลป์ มันจะเกิดความเมตตา เกิดความเมตตาอุเบกขา มุทิตาอุเบกขา เป็นมหานิยมในบุคคลคนนั้น ที่การค้าขายหยังก็สร้าง ก็คือจั่งผู้ข้าไปทำงานอยู่อั่นสระบุรี อั่นอำเภอหนองแคทางไปภาชีเนาะ อยู่โรงไม้ พวกเราก็มีวาทศิลป์ได้ วาทศิลป์คือการยิ้มแย้ม การพูดจาดี การคิดดีทำดี คือการมงคลล่ะพี่น้อง ของทุกคนเรามันอยู่ที่ปาก ปากดีเป็นศรีแก่ปาก เพิ่นก็ยังว่า ถ้าเราพูดด้วยใจก็ดี ปากก็ดี ตรงนั้นจะเป็นมงคล จะเป็นมหามงคล ตัวตัวของเรา ของที่มันอยู่กับตัวของเรา สิ่งที่มันดีๆก็สิเราต้องใช้ ใช้เพื่อหยัง ผู้ลางคนก็โอ้ไปหาวัตถุมงคลเด้อนะ การค้าขายง่ายมือเพิ่นว่า มันก็มีส่วนครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอาส่วนที่ดีของเรามาก่อน คือส่วนที่ดีของเฮามาเพื่อหยัง คือการวาจา วาจาด้วยจิต วาจาด้วยใจ วาจาด้วยคำพูด การค้าขายง่ายมือเฮามันสิเจริญก้าวหน้า เพราะการวาจา วาจาน่ะเฮาต้องคิดดีทำดีพร้อมเดะ บ่แม่นเว้าปกๆๆๆให้เขามาซื้อของเฮาแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง มันก็บ่ได้ การค้าขายทุกอย่างในการจิตเมตตา การค้าขายเป็นแม่ค้าก็ดี พ่อค้ารถค้าไม้ค้าเรือค้าหมูค้าหมาค้าทุกสิ่งทุกอย่าง ในการว่าค้าขายง่ายมือนี่ มันต้องใช้วาทศิลป์ การยิ้มแย้ม การสิ่งที่ดีนั่น การค้าขายคือกัน ยิ้มวาจาดี เว้าดี โอ้ย คนย่างผ่าน คนเฮาก็มักกันคนวาจาม่วน คนเว้าม่วน แม่นบ่ซื้อก็ต้องได้งวกนำคิดว่า คือเว้าม่วนแท้น้อ แม่นบ่แซ่บก็ได้ซื้อนำ แม่นผู้ค้านี่ล่ะ ผู้ค้าเห็นคนเว้าม่วนบ่ได้เดะไปตลาด แวะซื้ออย่างเดียว <laughs> มันอยู่กับในที่จิตใจเนาะครับเนาะ อ้าว ก็สิบ่เว้าหลายละ <laughs> มื้อนี้ก็ทักทายวันที่ สามสิบ มีนาเนาะ เป็นบุญบ้านของผู้ค้า บุญเดือนสี่ บุญพระเวสสันดร แล้วก็มีหมอลำอยู่กลางบ้านดอก แต่ผู้ค้าก็บ่ได้ไปดอก อั่น มีแต่ อั่น นางหล้าน้อยบ่ ไปสองคนไป ผู้ค้าก็อยู่ในอาสมสวดมนต์ภาวนา สวดมนต์สมาธิ มันบ่แม่นจิตของผู้ค้า แต่ก่อนก็ม่วนมาคักพอแรงแล้ว การหมอร้องหมอลำก็ได้ ก็หมอลำก็เป็นเอง แต่ว่าก็ไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าก็ม่วนนำน้องนำนุ่งกับพวกเขาเกิดใหม่วัยรุ่นอยู่ ผู้ข้าอายุหลายก็สิขอปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อยู่ในครอบครัวของผู้ข้าให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่นำพ่อนำแม่ อยู่นำบ้านนำเรือนนำซาน เทื่อก็เป็นการเฮ็ด ไอ้อยู่นำภูมิที่ภูมิทาง อยู่นำเทพเทวาของเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ข้าที่สักการะบูชาเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้กัลยาณมิตรและพวกไอ้น้องพี่น้องครูอาป้าลุงทุกทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่และแล้วก็หมู่ชาวเฟซเด้อ มื้อนี้ก็ขอให้มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่งด้วยคุณงามความดี เฮาคิดปรารถนาสิ่งใด โดยไปโดยธรรมแล้ว สิ่งที่ถูกต้องแล้ว ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา ให้เจริญทั้งเสียงในทางศีลทางธรรม ให้มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่งด้วยคุณงามความดี ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย รวยแบบรักษาบ่หายเด้อพี่น้องเด้อ รวยรวยรวยแบบรักษาไม่หาย ขอให้โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง รวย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 ครับ สวัสดีครับ